การล่อรากกุหลาบหินด้วยไอน้ำมีวิธีการทำคือ หากแผลของกุหลาบหินนะคะ ที่เราตัดขยายพันธุ์เนี่ยแห้งแล้วนะคะ เราก็สามารถนำมาล่อรากด้วยไอน้ำด้วย ตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้ป้อมจะใช้เป็นแก้วกาแฟนะคะ กับ ฝาของเขานะคะที่มีรูนะคะตรงกลาง ป้อมก็จะใส่ ต้นกุหลาบหินลงไปเลยค่ะ พร้อมกับใส่น้ำลงไปในแก้วนะคะ ตัวนี้ความสูงของน้ำก็ประมาณ หนึ่งถึงสอง นิ้วค่ะ โดยกะประมาณว่าตัวต้นของกุหลาบหินนะคะ เขาจะไม่โดนน้ำนะคะ เขาจะใช้เพียงไอน้ำนะคะ เพื่อกระตุ้นให้เกิดรากนั่นเองค่ะ เดี๋ยวต้องใช้เวลากี่วันนะคะ ถึงรากจะออก เดี๋ยวเราไปติดตามกันนะคะ โอเคค่ะ ตัวนี้ผ่านไปทั้งหมด สิบหก วันนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบ พฤษภานะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก แล้ว สิบหก วันเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆมาดูว่าการหล่อแบบ เอ่อ การล่อรากแบบไอน้ำนะคะ ผลปรากฏจะเป็นยังไงบ้างนะคะ อ่า นี่นะคะ ตัวนี้รากของกุหลาบหินก็เริ่มออกแล้วนะคะ นะคะ ประมาณสองอาทิตย์นะคะ รากเขาก็จะออกมานะคะ เป็นรากสีขาวๆเล็กๆเนี่ยค่ะ เป็นการล่อรากแบบใช้ไอน้ำนะคะ ทุกคน นี่นะคะ เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะ ในการล่อรากกุหลาบหินนะคะ เพื่อนๆก็สามารถนำวิธีนี้ไปใช้ ในการขยายพันธุ์ได้ค่ะ ต้นนี้นะคะ ป้อม เอ่อ ตัดมาจากต้นที่มันยืดอะค่ะ ต้นที่มันยืดแล้วทีนี้ป้อมก็ปล่อยให้ ให้แผลเขาแห้งประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะ พอแผลแห้งแล้วอะ ป้อมก็เอามาวางไว้ใน แก้วที่ เอ่อ มีฝาแบบนี้ค่ะ แล้วก็วางเขาไว้ในแนวนี้นะคะ วางแบบนี้เลยโดยที่ ให้น้ำ กับตัวรากนะคะ เขาไม่ เขาไม่โดนกันนะคะ คือเขาจะใช้ความชื้น จากน้ำในแก้วเนี่ยค่ะ ไปทำให้ เอ่อ ไปกระตุ้นเพื่อให้เกิด ให้เกิดรากขึ้นมานะคะ ทีนี้เดี๋ยวป้อมจะเอาไว้อีกสักประมาณ สักสองอาทิตย์ค่ะ ให้รากเขามีเยอะกว่านี้ก่อน แล้วค่อยลงปลูกนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆก็สามารถนำวิธีนี้นะคะ ไปใช้ในการขยายพันธุ์กุหลาบหินได้นะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ